ก็สวัสดีครับ วันนี้มี ร้อยยี่สิบห้าบังลม ห้าเก้าชักสามเข้าหนึ่งคันนะครับ ดูสภาพโดยรวม เนี่ย สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลย เครื่องแห้งมาก เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ติดไปวันนี้ เนี่ยครับ รถเพิ่งฟิตเครื่องมานะครับ เดินเบานิ่มๆเลย เนี่ยสภาพโดยรวมนะครับ ประมาณนี้ ยังไงฝากไว้ด้วย เนี่ย สองหมื่นสามเก้าร้อยครับ